เอ็ดวินผู้ซึ่งมีความชำนาญในเรื่องนี้ดีจึงได้บอกกับเราว่า ในไม่ช้า เมื่อข้าพเจ้าลงมือทำงานดังที่ตั้งใจไว้ด้วยกันแล้ว ข้าพเจ้าก็จะมีความสามารถรู้เรื่องนี้ได้ดีขึ้นว่า สัตว์เหล่านี้ได้ทำกรรมอย่างใดไว้จึงต้องได้รับผลเช่นนี้ ทั้งนี้เพราะเราไม่จำเป็นต้องไปถามสัตว์เหล่านี้ถึงความเป็นมาแต่เบื้องหลังของเขาแต่อย่างใด กรรมของสัตว์แต่ละประเภทนั้นเราจะอ่านได้จากรูปร่างลักษณะและดวงหน้าของสัตว์ประเภทนั้นเอง นอกจากนั้น ผู้ชำนาญในทางนี้จะสามารถทราบได้ทันทีว่า สัตว์ผู้ใดมีความรู้สำนึกผิดแล้ว และกำลังต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งท่านก็จะได้ให้ความช่วยเหลือทันทีเท่าที่จะทำได้ และเท่าที่กรรมของสัตว์นั้นจะอำนวยผลให้ช่วยได้เพียงไร ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่สำนึกผิด ยังยินดีในกรรมอันต่ำทราม หมกมุ่นอยู่ในความคิดอันชั่วร้ายของตนเช่นนี้ก็ต้องปล่อยไปตามเรื่องก่อน เพราะเมื่อเขายังไม่ต้องการความช่วยเหลือแล้ว ก็ไม่มีผู้ใดหรืออำนาจสิ่งใดจะช่วยได้ สำหรับภาพที่อยู่ณเบื้องหน้าเรานี้เอ็ดวินกล่าวว่า ไม่มีประโยชน์อย่างใดเลยที่เราจะคิดสงสารหรือช่วยเหลือด้วยวิธีหนึ่งวิธีใด เพราะดวงจิตของเขายังถูกห่อหุ้มอยู่ด้วยความมืดบอดอย่างหนาแน่น เขาไม่เคยแสดงความรู้สำนึกผิดในกรรมชั่วร้ายแต่ปางก่อนเสียเลย ตลอดเวลาเขาจะรู้สึกประหลาดใจว่า เหตุใดร่างกายของเขาจึงได้เปลี่ยนแปลงลงไปจนถึงขนาดนี้ ดวงหน้าของเขายังบอกให้เราทราบอยู่เสมอว่า หากเขามีโอกาสหรือมีกำลังอีกเมื่อใด เขาจะต้องประกอบกรรมอันเลวร้ายต่อไปอีกยังไม่ยอมหยุดยั้ง บุคคลเช่นนี้ หมดหวังที่เราจะให้ความช่วยเหลือไม่ว่าโดยประการใดๆทั้งสิ้น จากลักษณะของเครื่องห่อหุ้มกายอันขาดกระรุ่งกระริ่งนั้นย่อมแสดงว่า เขาได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ณที่นี้มาแล้วหลายร้อยปี ครั้งเมื่อยังเป็นมนุษย์เขาไม่เคยละเว้นหรือปราณีผู้หนึ่งผู้ใดเลย หากว่าจะมีช่องกระทำได้เพื่อประโยชน์ของเขาเอง เขาไม่เคยคิดถึงความทุกข์ทรมานทางกายและทางใจของเพื่อนมนุษย์ผู้อื่นเลย ในที่สุด กรรมอันเลวร้ายต่างๆที่เขาได้กระทำแก่ผู้อื่นทั้งหมดนั้น ได้สะท้อนกลับมาหาเขาอย่างเต็มที่จนหมดสิ้น สิ่งที่เป็นมรดกของเขาในบัดนี้ก็คือความทรงจำอันไม่มีวันลืม เป็นความทรงจำที่ฝังแน่นอยู่ในสมอง ชนิดที่จะทำอย่างไรอย่างไรก็ลืมไม่ได้ เขาถูกหลอกหลอนอยู่ในอำนาจแห่งผลกรรมอันชั่วร้ายในอดีตอยู่ตลอดเวลา เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เขาได้เป็นผู้บิดเบือนความหมายของคำว่ายุติธรรมเอาตามใจชอบ ในความคิดเห็นของเขานั้น คำว่าความยุติธรรมไม่มีความหมายอย่างใด นอกจากเป็นเรื่องที่มีไว้สำหรับพูดกันให้ไพเราะเล่นเท่านั้น ณ บัดนี้เขาก็ได้รู้แล้วด้วยตนเองว่า ความยุติธรรมที่แท้จริงนั้นมีความหมายอย่างไรและเพียงไร ความทรงจำอันไม่รู้ลืมที่ฝังอยู่ในสมองตลอดเวลานั้น ไม่ได้มีเฉพาะกรรมอันเลวร้ายที่กระทำลงไปอย่างเดียวเท่านั้น แต่ภาพของบุคคลจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องตกเป็นเหยื่อแห่งกรรมอันเลวร้ายของเขานั้น ได้มาหลอกหลอนให้เห็นอยู่ไม่ขาดสาย ทั้งนี้เพราะจิตใจของคนเรานั้นจะบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่าง ทั้งดีและร้ายไว้ในส่วนลึกอย่างไม่มีผิดพลาดไม่บกพร่องและไม่รู้เลือนหาย เขาลืมไม่ได้จริงๆเพราะเขารู้สึกเสมือนว่ามีอะไรบางอย่างคอยกระตุ้นเตือน ทำให้ต้องระลึกถึงความเลวร้ายของตนเองอยู่ตลอดกาล นอกจากนั้น ความรู้สึกพลาดในใจที่ต้องตกมาอยู่ณสถานที่นี้ ได้เป็นเครื่องเพิ่มความทุกข์ทรมานของเขาให้ยิ่งขึ้นอีกเป็นทวีคูณ เราทั้งสามยืนปลงสังเวชสัตว์ในร่างมนุษย์ตนนี้อยู่พักใหญ่ บอกไม่ถูกว่ามีความรู้สึกเวทนาสงสารหรือไม่ เราทุกคนรู้ดีว่า เขากำลังได้รับมรดกคือผลกรรมอันสมควรแก่เขาแล้วจริงๆไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปเลย เขาได้กระทำตัวเองลงโทษตัวเองพิพากษาตัวเอง และก็กำลังรับมรดกของตัวเอง ไม่มีพระผู้เป็นเจ้าที่ไหนจะคอยลงโทษมนุษย์หรือคอยแก้แค้นมนุษย์ด้วยความทารุณโหดร้ายแต่อย่างใดเลย ความเป็นไปที่เราเห็นอยู่เฉพาะหน้านี้เป็นเรื่องของกฎแห่งเหตุและผล อันไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้โดยแท้ ชีวิตในโลกมนุษย์คือส่วนเหตุ และความเป็นอยู่ในโลกทิพย์ก็คือส่วนผลนั่นเอง อันที่จริง ในบรรดาสัตว์ผู้เสวยผลกรรมของตนเหล่านี้ หากผู้ใดรู้สำนึกผิดในบาปของตนเองแล้วก็พร้อมที่จะมีผู้ช่วยเหลือให้คำแนะนำเพื่อปลดเปลื้องบาปนั้นให้หมดสิ้นไปโดยรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่เท่าที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าณบัดนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดมีความสำนึกเช่นว่านั้นเลย ในภาวะเช่นนี้ เราย่อมไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างใดเลย ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง เพราะความจริงแล้ว ผู้ที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไป ต่างพากันเอาใจช่วย และคอยหาโอกาสช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ขอแต่เพียงให้สัตว์เหล่านี้สำนึกผิด และใคร่ปลดเปลื้องตนให้พ้นจากบาปเท่านั้น ก็จะมีผู้ช่วยเหลือโดยเต็มใจและโดยไม่ชักช้า เราพากันเดินต่อไปอีก ในไม่ช้าก็ได้มาถึงที่โล่ง ซึ่งมีพื้นที่ราบเรียบกว่าเดิม สังเกตว่าในบริเวณนี้มีผู้คนอยู่หนาแน่นยิ่งกว่าที่เราผ่านมาแล้ว แต่อันที่จริงเมื่อข้าพเจ้าเห็นร่างของผู้ที่เสวยผลกรรมอยู่ในบริเวณนี้โดยใกล้ชิดแล้ว ก็รู้สึกว่า หากมิใช่เป็นเพราะเขาเหล่านั้นได้เคยเป็นมนุษย์มาครั้งหนึ่งแล้ว ก็ไม่สมควรจะเรียกว่าเป็นร่างของคนเลยแม้แต่น้อย ผู้อยู่ในบริเวณนี้มีลักษณะท่าทางต่างๆกัน บ้างก็นั่งอยู่บนก้อนหินเป็นกลุ่มๆ ลักษณะท่าทางดูคล้ายๆจะปรึกษาแผนการร้ายอย่างใดอย่างหนึ่ง บ้างก็จับกลุ่มกันขู่เข็นทรมานผู้อื่น ซึ่งกำลังเสวยกรรมอย่างเดียวกันณที่นี้ให้ได้รับความทุกข์ยิ่งขึ้นไปอีก ดูคล้ายๆกับว่าเป็นการแก้แค้นตอบแทนความผิดที่ได้เคยกระทำไว้ต่อกันมาเมื่อครั้งยังอยู่ในโลกมนุษย์ฉะนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้ได้รับความทุกข์ทรมานเหล่านี้ดังระงมไปทั่วบริเวณ บอกไม่ถูกว่ามันทำให้เราหดหู่และสยดสยองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาแต่ก่อนเลย เราจึงทำอย่างที่เอ็ดวินแนะนำคืออธิษฐานจิต ปิดหูเสียไม่ยอมฟังเสียงเหล่านั้น ซึ่งปรากฏผลคือ ทำให้เราได้เห็นแต่ภาพอย่างเดียว อวัยวะแขนขาของร่างของบุคคลเหล่านี้บิดเบี้ยววิกลจนผิดรูป ศีรษะและหน้าตาเต็มไปด้วยความน่าเกลียดและน่าสะพรึงกลัวที่สุดเท่าที่เราจะนึกเห็นได้เฉพาะในเวลาที่ฝันร้ายเท่านั้น บางจำพวกก็กำลังนอนแผ่แลดูเสมือนหมดเรี่ยวแรงอยู่บนพื้นดิน หลังจากที่ได้เสวยความทุกข์ทรมานมาแล้วอย่างแสนสาหัส แต่ก็เป็นการนอนรอเพื่อให้มีเรี่ยวแรงขึ้นใหม่ เพื่อจะได้เสวยผลกรรมต่อไปใหม่อีกเท่านั้น โดยรอบบริเวณอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้จะเห็นมีบ่อน้ำสีขุ่นๆอยู่ทั่วไป เมื่อเข้าไปดูข้างในระยะใกล้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นขุ่นและเป็นเมือกสกปรก มีกลิ่นเหม็นอย่างสุดที่จะทนทานได้ และเราก็ยิ่งรู้สึกขยะแขยงยิ่งขึ้นไปอีก ในเมื่อได้เห็นร่างของผู้เสวยกรรมอยู่ในบริเวณนี้ พลัดตกลงไปในบ่อครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเหล่านี้ไม่มีวันจมน้ำตาย เพราะเขาจะตายไม่ได้ ตราบใดที่ยังใช้กรรมของตนไม่หมด ทั้งนี้เพราะพวกเหล่านี้ก็มีจิตใจเป็นธรรมชาติอันไม่รู้จักตาย เช่นเดียวกับเราเหมือนกัน เท่าที่บรรยายมาแล้วถึงเพียงนี้ ท่านทั้งหลายคงจะรู้สึกได้ดีว่า เต็มไปด้วยความน่าเกลียดน่ากลัวและเลวทรามต่ำช้าอย่างไรบ้าง ข้าพเจ้าไม่ประสงค์จะบรรยายให้ท่านเห็นทุกแง่ทุกมุมของอาณาเขตบริเวณแห่งภูมินี้ เท่าที่เราได้ไปเห็นมาทั้งหมด อันที่จริงเราก็ยังไม่ได้เห็นมากมายนัก เพราะยังไม่ได้เดินทางเข้าไปถึงส่วนลึกที่สุดของหลุมอันน่าสยดสยองนี้เลย แต่ก็เชื่อว่าคงจะทำให้ท่านบังเกิดมโนภาพถึงความเป็นไปในภูมิเช่นนี้ได้บ้างตามสมควรแล้ว บัดนี้ท่านคงมีความสงสัยว่าสถานที่เช่นนี้เกิดมีขึ้นมาได้อย่างไร และด้วยเหตุใดจึงมีผู้ปล่อยให้สถานที่อันน่าสยดสยองเช่นนี้ดำรงอยู่ต่อไปเพื่อทรมานผู้อื่นโดยไม่มีสิ้นสุด ข้าพเจ้าขอตอบคำถามนี้โดยอาศัยหลักความจริงอันใหญ่ยิ่งประการเดียวคือหลักแห่งเหตุและผลนั่นเอง บุคคลผู้ประกอบเหตุดีหรือเหตุชั่วไว้ก็ตาม ย่อมได้รับผลชนิดนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือความจริง ท่านจะชอบหรือไม่ ความจริงนี้ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปได้เป็นอันขาด เป็นของน่าสยดสยองอย่างแท้จริง เมื่อคำนึงถึงว่า ครั้งหนึ่ง สัตว์ในร่างมนุษย์เหล่านี้ได้เคยเป็นมนุษย์ เคยท่องเที่ยวอยู่ในโลกมนุษย์ เช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลายเหมือนกัน ขอท่านทั้งหลายจงอย่าคิดเลยว่า เท่าที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วนี้ เป็นการกล่าวที่เกินความจริงแต่อย่างใด อันที่จริงแล้ว คำบรรยายของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ เป็นคำบรรยายที่น้อยกว่าความจริงเสียด้วยซ้ำ ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าก็จนปัญญาไม่สามารถสรรหาคำพูดชนิดใด มาบรรยายความรู้สึกของพวกเรา หรือสภาวะที่เราได้เห็นอยู่เบื้องหน้านั้น ให้ใกล้เคียงต่อความจริงมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ดังนั้นหากความไม่จริงจะมีอยู่บ้าง ก็คือการบรรยายไม่ถึงความจริง แต่ไม่ใช่เกินความจริงเลยแม้แต่น้อย เมื่อกล่าวตามหลักของกฎแห่งเหตุและผลเราอาจกล่าวได้ว่า เมื่อบุคคลมีจิตใจต่ำช้า จิตใจดวงนั้นก็ย่อมต้องได้รับมรดกคือความต่ำช้าเป็นธรรมดา พืชแห่งความเลวร้ายอันบุคคลหว่านไว้ในโลกมนุษย์ ก็จะผลิตผลเป็นความทุกข์ทรมาน อันบุคคลผู้นั้นจะต้องเก็บเกี่ยวในโลกทิพย์นี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ก็ตาม ถ้าท่านถามข้าพเจ้าว่า ใครเป็นผู้สร้างภูมิอันแสนจะต่ำช้าเร็วทราม และเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานปานนี้ไว้ ข้าพเจ้าก็ขอตอบว่า มนุษย์ผู้มีจิตใจเร็วทรามต่ำช้าทั้งหลายนั่นเอง ได้ร่วมกันสร้างสถานที่นี้ไว้สำหรับตัวของเขาเอง ในทำนองเดียวกัน บุคคลผู้มีจิตใจประณีต ก็ได้ร่วมใจกันสร้างภูมิอันเต็มไปด้วยความผาสุกไว้สำหรับตัวของเขาเอง ภูมิเช่นนี้ย่อมเป็นสิทธิ์เป็นมรดกของบุคคลผู้มีจิตใจอันเจริญแล้ว เป็นผลแห่งกรรมที่เขาจะต้องเสวยโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกัน จิตใจที่ใสสะอาดก็ย่อมผลิตผลคือสิ่งที่สะอาด ธรรมชาติอันสวยสดงดงามต่างๆในโลกทิพย์อันเป็นดินแดนแห่งสุคติภูมิ จึงเป็นผลที่ผู้ได้หว่านพืชแห่งความดีไว้ในโลกมนุษย์จะพึงเก็บเกี่ยวได้อย่างสมใจ ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่า ไม่มีใครเป็นผู้บังคับ ให้สัตว์ผู้เสวยความทุกข์ทรมานอยู่ณที่นี้ต้องเดินทางมาสู่ที่นี้เลย กล่าวโดยสรุปก็คือ หลังจากการแตกดับแห่งกาย มนุษย์จะเข้าถึงสภาวะแห่งโลกอันสูงหรือต่ำทรามอย่างไรก็สุดแต่กรรมของเขาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะผลกรรมของเขาเอง เป็นไปตามกฎธรรมชาติอันไม่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีสิทธิพิเศษเหนือกฎนี้แต่อย่างใดเลย เขาได้พิพากษาโทษตัวเองทั้งนั้น ความจริงข้อนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ เช่นเดียวกับเมื่อมีกลางคืนแล้วก็ต้องมีกลางวันตามมาฉะนั้น ไม่มีประโยชน์ที่จะร้องขอความกรุณาลดหย่อนผ่อนโทษแต่อย่างใด โลกทิพย์เป็นโลกของความยุติธรรมที่ไม่มีข้อยกเว้นแต่อย่างใดทั้งสิ้น เป็นความยุติธรรมอันเกิดจากผลที่ทุกคนได้หว่านไว้ด้วยตนเอง ดังนั้นความยุติธรรมกับความกรุณาจึงอยู่ด้วยกันไม่ได้